เอางัวทางศรีสะเกษ เขาไปใส่เลยเขาไปใส่
เมื่อบ้านได้
ไล่ไปไหนได้อพ่อ
ฮะ
ไล่ไปไหน
ผมเจอ10,000
10,000เนาะแม่ลูกเอ้ยแม่สาวอายุ7 เดือนก็กลัว
ผมขายมันเจอ10,000
ผมขายเอาเงินเลย10,000เด้อพี่น้องครับต้องศรีสะเกษแถวหอมหอมเมื่อไหร่ยังตรงนี้เฮ้ยเขาออกอยู่บ่ เบอร์มาใส่ก็จะเฝ้านี้10,000 062
304
304
แม่น2046
2046
แม่นครับอยู่เมืองอยู่เมืองของเรา
นี่เมืองคือเก่าแถวแถวหอมสะพานขาวเอ้ยสะพานหอม
เมื่อสมงัวก็ได้
บ่10,000พ่อไปเลี้ยงพี่น้องครับ เม็ด40ได้อยู่อายุ7 เดือนก็กว่าเอ้ยปีกว่าเนาะ ปีหนึ่งเลย ม่านบอกกระลืม เอา
บ่ได้แสดงในที่
ลุดไปแล้วมึงทีนี้เอา
ตายท้องเลย
ว่าตาย ไปแล้วแลน เวลา งวดนึงก็สร้างนี่อย่าไปลังเลยพี่น้องปล่อยมันไปแลนโหลดเนาะ บ่ได้มือนิ้วขาดได้เลย
ตายเลี้ยงงัวเราบางทีมันก็แก่
บ่แล้วบางคนเพิ่นไปดึงไว้มือหลุด โอ้ยเห็นมัน ปล่อยแม่งมันแล่นไม่โหลดนี่มันแล่นไปหาหมูมันก็อยู่เองเนาะ สูตรมันตัว ต้องเรียนรู้จากพวกนายห้อยก็ตัวปล่อยแม่แล่นไม่หาแล่นมันเดี๋ยวถึงเวลามันก็หยุดงัวสนจะเข้าไหม
บ่จับบ่จับบ่มาเลยไปหน่อย เราจุกไปอยู่ แม่มันแก่เลย เยี่ยมแม่นไว้เถอะดิผ้าเดี๋ยว เอาเงินแล้วเอาแนวแก่มานำ
ตัวนี้ทายอะไรพี่น้องตัวนี้ผมทายไปเลยเด้อ มันขายไปแล้วมั้งตัวนี้ เป็นอย่างไป ทิศใต้
เอาไปเลย
ไป เดี๋ยวไปถ่ายสนามกันมาที่นี่ย่างมาเลยพี่น้องครับ ตามมาได้พี่น้องสุดท้ายหลายตอนในเบิ้งไล่สดไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเบิ้งว่า ขายเรา
ยังเขาไปเขาคุยเทียบว่า
ยังเทียบ เมื่อวานผมขายหลายๆเติบอยู่ได้ผมทายเราเมื่อวาน โอ้ยนี่มีปิ่นเนาะ เมื่อพอเทียบครับบ้านทับสร้าง
ก็ขายก็สิซื้ออยู่
ตัวนี้18,000เพิ่นว่า18,000เด้องัวพอเทียบ ตัวนี้18,000นะพอเนาะ 18,000แม่ลูกหลายปานใด
25,000
25ตัวพุ่นล่ะ
ก็เพิ่ง32
32ใส่เบอร์ก่อนเร็วเดี๋ยวสิไปถ่ายตัวนั้น
098
098
424
424
5961
5961งัวพอเทียบ นี่ แม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องครับ อุ้ยนี่นี่
รอ
ใส่ ใส่
ตะเมน
เอา งัวพอเทียบท่อเมื่อกี้เหลือเท่านี้ที่ พวกซื้องัวขุนมาเนาะมื้อนี้เนาะหมด พวกเวียดบ่ทันมาแหม
โอ้ยมันปีใหม่
ปีใหม่เขาว่ามันสิมามันสิ้นเดือนเด้พี่น้องแม่นบ่
แล้วพุ่นติ
คมนี่ชุดนี้หลายปานใดเอ้ย
โอ้ยว่าสิเอา33,000หมองขายมัน
33มันก็ตัวละ17,000เฮ้ย16,500ตัวละ16,500สายขุน สายขุนรอๆเลยพี่น้องครับเอาไปขุนดีๆ16,500ป้าหมวดกันแล้วบ่ ป้าหมวดกลับยัง ดูอยู่เนาะ
พุ่นอันนี้
มันชวนโทษ
อยู่อันนี้ขาย
เออนั่น
จึงอยู่ตัวนึง ยังได้บางเงินในเราอยู่
13 66,500สายขุน
แต่ว่าตัวเดียวก็สิแพงแน่อยู่เด้อ
ตัวเดียวก็แพงอยู่พี่น้องต้องซื้อยกชุดเด้อใส่เบอร์มาให้อ้ายแล้วเร็ว0
086
086
2643
2643
808
808
ครับผม
เจนุชคนสวยบ่อยู่มื้อนี้บ่ขายของ
มันนี่เพิ่นขึ้นเฮือนใหม่
โอ้16,500โอ้หมู่บ้านควายอยู่นี่หลายเนาะหมดแล้วเนาะเหลือเท่านี้
มันก็แล้วแต่ว่า
เขาซื้อแต่บ้านเหรอ
ตลาดมันสิไปคนละมื้อ
ว่าเฮาว่ามันดีแต่มันเข้าพื้นหัด
มันบ่ดีเดี๋ยวมันจะเดือดเหลือมันตั้งรับบ่ทัน
งัวเนื้อ
เมื่อย
งัวเนื้อมันสิบ่มาแหย่กับงัวงาม
บ่มันเมื่อยเดี๋ยวมันแดด
แดดที่ประเทศนี้
แดดทั้งแดดทั้งไงมัน
เอ้า เขาเปลี่ยนสองมือก็ดีตัว <laughs> โอ้มีหดมีดเว้ย มันก็ดีอย่างเสียอย่างมันฮ้อนแดดนะพี่น้องแต่ว่ามันก็ถ้าเป็นหน้าฝนมันก็สิดีเด้ มันสิบ่ฮ้อนแดด โอ้คนขายขวดเว้ย โอ้มีหดมีด
โอ้ตัวไม่เฒ่าไปได้เนี่ย
มีมีดโต้
จ้าเจ้าหัวจ้า
แล้วซื้อคือเมียข่อยเนาะเป็นแล้วเมียเฒ่า
เออแม่เฒ่าหนูได้นี่แม่เฒ่า
ทีมงานทั้งโพสีเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหลังกันพี่น้องย่างมันกันเด้อ เดินมาด้วยกัน
86ร้อยไป
ตามมาพี่น้อง โอ้งัวเซียวก็ยังเหลือหลายอยู่เว้ย โอ้ คือมือเสียงอยู่ของงามมือเสียงอยู่หลังถังสนามเนาะ โอ้ลูกเด้อพี่น้องมึงเด้อล่ะ แม่ยาวตู้รถไฟเลยพี่น้องครับสูงเมตร40บวกๆลูก2 อาทิตย์ได้บ่2 อาทิตย์กว่าๆ ลูกเป็น31 KF31 ลูกเป็น KF31 ลูก31บ่อ้าย เท่าไหร่จักพัน75ครับ โอ้ย7,500แม่ลูกลูก7,500ลมแห้งเว้ยญี่ปุ่น7,500นี่เนาะถ่ายวิดีโอหน่อยก่อน แม่ลูก7,500เด้อ แม่ลูกลูกแม่ลูก2 อาทิตย์กว่าๆลูก31ครับ 17,500 บาท เดี๋ยวถ่ายคลิปสั้นไว้ก่อนพี่น้องครับ 17,500 บาท แล้วชุดนี้ล่ะ ชุดนี้ไรมาไหน
ตัวนั้นขายแล้ว
ตัวนั้นล่ะ
9,500
9,500เอาเบอร์มาใส่เลยไอ้เด้อ0
081
081
709
709
2126
2126มักตัวนั้นพี่น้องเด้อเจ็ด พ่อทั่วเอาพี่น้อง แม่ลูกลูกแม่17,000กลัว โอ้งามเด้อพี่น้องเด้อลูก2 อาทิตย์กว่า ลูก2 อาทิตย์กว่าๆครับ17,500พ่อพี่น้องครับผมพ่อ เบอร์ใส่ไปไหนมากี้ โอ้หมดอยู่ใส่มา โอ้ ถ่ายสนามเราที่นี่ครับ มีแต่ตัวจะจอยวะ ตู้อ้วนไปใส่หมดวะเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งผีก่อนเด้อ อีก8 นาทีแล้วครับ